คำหรือความหมายที่มาจากคำคำเดียวกันในมุมมองความคิดที่อาจดูแตกต่างกันในคำพูดและความหมายที่สื่อถึงสิ่งต่างในคำนั้นที่อาจเป็นสิ่งที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันไปในการใช้ภาษาที่ดีหรือแย่ในสังคมที่ต่างกันในคำพูดที่บางสังคมนั้นอาจคิดวิเคราะห์กันเรียกว่า คอคิด วอวิเคราะห์ ยอแยกแยะ ถ้าร่วมกันคงไม่ค่อยน่าฟังเช่นคำพูดที่ว่า ชอช้าง คุณดูผู้หญิงกลุ่มนี้ซิที่มีหนุ่มๆมาซื้อของเขานะทำไมมีคนมาไม่ขาดเลย ยอหญิง นั่นนะสิฉันว่าอย่างนั้นแหละ ขายก็แพงเหี่ยวก็เหี่ยวสู้ของที่ร้านเราไม่ได้เลย เลย ชอช้าง คุณไม่ต้องว่าเขาหรอกมันอยู่ที่การขายหรือสิ่งที่ดูมีความสุขในการได้ซื้อละมั้ง แหมดูแต่งตัวบ้านบ้านขายแพงแต่ทำไมคนถึงมาซื้อล่ะ คุณว่าร้านนั้นมีอะไรแปลกไปไหม ชอช้าง เปล่านี่ผมคิดว่าเขาขายของของเขาก็ดูสมราคานะ ยอหญิง อะไรกันดอกไม้เหี่ยวเหี่ยวนั่นนะที่ดูดีสมราคาขายอย่างอื่นล่ะไม่ว่า ชอช้าง คุณเราไม่ควรไปติหรือมีความคิดว่าเขาทำอะไรที่ไม่ดีเลย ยอหญิง ทำไมละฉันก็เป็นแบบนี้ฉันพูดในสิ่งที่ฉันเห็นหรือว่าคุณคิดว่าคนนั้นดีกว่าฉันเหรอ ชอช้าง เปล่านี่คุณที่ผมบอกเพราะว่าเรานั้นไม่ควรว่าหรือไปคิดอะไรที่มันไม่ดีเลย ยอหญิง ทำไมล่ะดูซิวันวันคนเข้าไม่ขาดมีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นแต่ทำไมเขาไม่มาร้านเรามั่งทั้งทั้งที่เรามีดอกไม้สดสีสวยดูเด่นกว่าราคาถูกกว่า อีกน่ะ ชอช้าง คุณคงไม่เข้าใจว่าที่เขามาซื้อหรือมาที่ร้าน อาจเพราะว่าเขามาช่วยเพื่อที่ให้มีความเป็นอยู่ในแต่ละวันก็ได้ ยอหญิง อะไรกันขายของตากแดดตัวมอซอแต่ทำไมพวกนั้นไม่เห็นมองมาทางนี้เลยที่ร้านเราเย็นสบายราคาถูกกว่าอีก ชอช้าง นั่นแหละที่เขาไปที่ร้านของเด็กคนนั้น ผมยังอยากไปเหมาเลย ยอหญิง อะไรกันนี่คุณคิดว่ามันมีดีกว่าเหรอหรือคุณอยากเอามันมากกว่าฉันว่า ชอช้าง ก็คุณยังไม่รู้เลยที่คุณเปิดร้าน ขายของที่เหมือนเหมือนกันแต่ทำไมถึงต่างกัน ยอหญิง มันต่างกันตรงไหนดอกไม้สีจืดชืดหอมก็ไม่หอมสู้ที่ฉันไม่ได้เลยคุณดูสีแดงสดทุกดอกกลีบเรียวเรียงกันดอกตูมกำลังเปล่งฐานออกมาดูสิ ชอช้าง เออ คุณชอ หัวเราะและมองหน้าคุณที่ร้านนั้นเขาตากแดดส่วนเราห้องแอร์ต่างกันใช่ไหม ยอหญิง ตอบทันควันเลยต่างกันมาเลยดูสิ ชอช้าง ใช่มันต่างกันมากคุณดูซิเขาแต่งตัวบ้านๆและที่ร้านคุณแต่งตัวสวยงามหน้าตาดีจริงอยู่ ยอหญิง เห็นมันนอคุณยังชอบยังชมเลย ชอช้าง บอกกลับไปว่าเปล่าที่ผมบอกหมายถึงว่าทำไมความต่างกันถึงแบ่งและแยกกันไปคุณลองคิดดูนะที่ผมบอกว่า ยอหญิง อะไรกันคุณว่าอะไรฉันอีกเหรอ ชอช้าง เปล่าผอมาจากอธิบายให้คุณคิดเอาเอง หนึ่งคือร้านเราขายของถูกกว่าน่าดีใครๆสมัยนี้ขอบทั้งนั้น จริงไหม ยอหญิง เออคุณพูดจาดีวันนี้แหละวันนี้มีอะไรเหรอหรือจะมีอะไรบอกฉัน ฝ่ายยอ ยิ้มในใจหน้าตายิ้มแย้มและมองชอ ที่อยู่ข้างๆ ชอช้าง เปล่าผมบอกว่า ยอหญิง อะไรบอกอะไร ชอช้าง นั้นละไม่ฟังผมบ้างผมยังไม่บอกเลยว่าอะไรคุณก็ตัดบทผมโซงั้น ยอหญิง เออเอมีอะไรว่ามา ชอช้าง ที่ผมบอกผมพูดให้คุณคิดไม่ใช่พูด และคุณคิดว่าผมชมคุณนะ คือที่บอกความต่างนั้นนะมันมีหลายอย่างในความคิดของคนแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหม ยอหญิง อืม ชอช้าง คุณดูเด็กคนนั้นเขาตั้งใจขายของแม้ว่าเขาจะร้อนเขายังขายยอมทนสู้เลย แต่ทางเรานะนั่งแอร์เย็นๆรอลูกค้ามานั้นพอเขาเห็นราคาเห็นของเขากลับไม่เข้าเพราะความสบายไง ยอหญิง สบายอะไรงงฉันงอคุณพูดพร่ำอะไรเนี่ย ชอช้าง เปล่าถ้าเป็นผมผมก็คิดว่าร้านนี้ถูก ก็จริงแต่ตรงกันข้ามกลับขายถูกกว่าทั้งทั้งที่น่าจะขายแพงแพงเหมือนร้านที่มีความสมบาย เขาคิดว่าของเราอาจดูดีแค่ในร้านเท่านั้นพอออกไปก็เหี่ยววสีก็ไม่สดช้ำช้ำแดงแดงคุณคิดว่าผมพูด ถูกไหมฝอผมผมคิดว่าผมคงพูดถูกนะผมดูดอกไม้ของคุณทั้งจับทั้งดูแทบทุกวันเลย ยอหญิงแหมใช่ซิก็ฉันมีพวกที่เก่งและไวในเรื่องหาของพวกนี้อยู่แล้ว ชอช้าง มองหน้าและหัวเราะออกมาเบาๆและมองที่ผู้สาวที่เป็นแฟนของเขา ยอหญิง มองหน้าชายและพูดว่าหัวเราอะไรคุณ ชอช้าง เปล่าผมขำที่คุณเป็นแบบนี้ไม่รู้จริงไม่รู้จริงเลยนะคุณ ยอหญิงทำหน้างงงๆชอช้าง คุณเห็นไหมร้านเราคนที่ไม่เขาเพราะยังไงเราก็ไม่รีบอยู่แล้ว เรามีเงินอยู่แล้วหรือไม่ลำบากนะและถึงเขามาอาจคิดว่าราคากับสิ่งที่ได้มาอาจต่างกัน ราคา ห้า บาทเหมือนกันแต่ยังร้าน ห้า บาท เมืองนอกเลยนะคุณ และอีกอย่างที่เขาไปร้านนั้นเพราะว่าเข้าใจหัวอกคนที่ทำมาหากินเช้ากินค่ำเหมือนกันน่ะ ถึงเขาซื้อแต่เขาไม่พอใจราคาเขาก็คืนแต่ถ้าในร้านบางที่คืนไม่ได้โดนประจานหน้าแตกหน้าแหกตังไม่พอก็มีเสียความรู้สึกอีก ยอหญิง คุณว่าฉันชอบว่าลูกค้าเหรอ ชอช้าง เปล่าคุณคิดไปองนะผมไม่ได้พูดอะไรเลย และในมุมมองของบางคนพอเห็นคุณกับพวกสาวสาวนั้นต่างกันเพราะเดี๋ยวนี้ดอกไม้ที่เป็นธรรมชาติที่มีสีอ่อนๆมีกลิ่นคล้ายๆอับๆที่กำลังจะเบ่งบานทำให้คนมองเขามีความสุขน่ะแต่ร้านคุณมีสาวไปสวยๆแต่งหน้าแต่งตากัน เขาคงคิดว่าดอกไม้ที่มีคงเอาสีแต่งแต้มให้มีสีแดงสดใสเป็นแน่ คุณว่าไหม ยอหญิง อืมน่าคิดนะน่าจะใช่ ยอหญิง หันบอกสาวสาวนี่พวกเธอไปเอาน้ำล้างหน้าตาให้เป็นปกติไม่ต้องทาแป้งแต่งหน้าหน้าไปสิไปเลยไปเลยรีบๆฉันจะรอดู ชอช้าง ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คุณชอ บอกกับสาวสาวที่มาทำงาน ค่ะเสียงสาวสาวตอบออกมาและมองยอ และคุยกันในกลุ่มเขาแบบขำๆ ยอหญิง คุยอะไรกับรีบๆไปเร็วๆ ค่ะแล้วสาวสาวเดินไปที่ห้องน้ำและเดินออกมา พูดว่าเป็นไงเหมือนเดิมทุกๆวันเห็นคงจำได้นะคะ ยอหญิง อะไรกันทำไมยังดูเหมือนเดิมล่ะ สาวสาวตอบลองดูซิไม่เชื่อถามคนข้างๆได้ว่าเหมือนเดิมไหมหน้าแบบนี้ หรือต้องให้เอาหน้ามาก้มมองดูว่าไม่เหมือนเดิมไหม สาวสาวแหมเห็นหน้าอยู่บ่อยๆแทบทุกวันมีแค่วันที่ไปไกลๆนั่นแหละที่ไม่เห็นหน้า สาวมองที่ชอ ยอหญิง แหมพูดโซ่ตกใจเลยแต่ดูหน้าตาคงไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกเห็นอยู่ทุกวันจริงไหมคุณ ชอช้าง มองหน้าแฟนเขาแล้วยิ้ม ยอหญิง เออเห็นหน้าทุกวันดีอยู่แล้วช่วยทำงานแทนฉันดีแล้วฉันละเบื่อจริงๆเลย สาวสาวหัวเราะกันในกลุ่มแบบสนุกสนาน ชอช้าง มองแล้วหัวเราะตามเบาๆและมองสาวสาวชอช้าง แหมคุณแล้วก็มีสาวสาวมาช่วยงานแทนคุณผมก็ว่าดีนะผมยังชอบเลยเวลาที่เขาให้ผมก้มและเอามือมาดันกลีบให้ดอกไม้มันบานแยกออกนะผมยังคิดนึกถึงอยู่เลย เพื่อนคุณตลกดีนะ สาวสาวแหมเพื่อนฉันไม่โควอยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ฉันคิดว่าเขารู้เรื่องพวกนี้ดีโซอีฉันยังตกใจเลยที่เจอวันนั้นที่ไปดูดอกไม้ที่สวนของเรานะเฮ้อสาวสาวถอนหายใจและมองดูเพื่อนสาวและยิ้ม ชอช้าง หันมองหน้าสาวสาวแล้วยิ้ม สาวสาวนี่นี่แฟนเธอมองฉันทำไมมีอะไรเหรอ เดี๋ยวฉันอารมณ์ไม่ดีฉันชกหงายท้องล้มไม่ลุกเลยนะเดี๋ยวชกให้สลบทั้งคืนเลยเอาตรงนี้เลยไหมเสียงสาวสาวเริ่มดังในร้าน ยอหญิง อะไรกันเพื่อนพวกเธอจะมาชกมาท้าตีท้าต่อยกับแฟนฉันตรงนี้ที่ร้านต่อหน้าฉันเลยเหรอ คิดว่าฉันรู้ไม่ทันเหรอพวกเธอ สาวสาวมองเป็นคาเดียวกันเลยพร้อมทำหน้าแบบตกใจ สาวสาวขอโทษเพื่อนฉันไม่คิดว่าเธอจะ ไม่ทันสิ้นเสียงยอ บอกใช่สิแหมพวกเธอทำฉันแบบนี้อีกแล้ววะนะ สาวสาวขอโทษเพื่อนเสียงพูดดังออกมาแทบพร้อมไปกัน ยอหญิง อะไรกันทำไมดูพวกเธอซิจะสู้อะไรแฟนฉันได้อย่ามาพูดแบบนี้นะ สาวสาวและชอ มองเป็นคาเดียวกันเลยและหัวเราะดังออกมาพร้อมไปกัน ยอหญิง อะไรกันขำอะไรทำไมฉันไม่อยากให้มีเรื่องกันที่นี่เพื่อนฉันน่ะ สมัยเรียนท้าตีท้าต่อยรัดชกกันกับพวกเพื่อนเพื่อนแฟนมันไปเรื่อยเลย ฉันไม่หายว่าจะห้ามแต่ สาวสาวแต่อะไรเพื่อนสาวสาวและชอ ยังขำไม่หยุด ชอช้าง ไม่ต้องต้องไม่เป็นไรผมตกใจแทบแย่เลยนะวันนี้ที่ท้าผมแบบนี้ ถ้าคุณไม่อยู่อาจมีเรื่องที่ร้านแล้วนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมชกแตกไปหลายแล้ว ยอหญิง คุณพูดกับเพื่อนฉันดีๆหน่อยมีอะไรกันทำไมไม่พูดดีๆฉันเบื่อเหมือนกันถ้าอยากนักหรือไม่เกรงใจกันก็ชกกันเอาไหมหรือชกกับฉันด้วยเอาไหมอะไรกันคุณเป็นผู้ชายแต่จะชกต่อยเพื่อนสาวของฉันแย่จริงเลย ชอช้าง ผมขอโทษเอาหน้างอนี้ไหมผมคิดว่าวันนี้ผมขอแก้ตัวไปดูดอกไม้ที่สวนเพื่อนคุณดีไหม ยอหญิง เออดีฉันดีจริงที่คุณรู้ว่าฉันวันๆก็เห็นนี่ออยพอแล้ว นี่คุณไปตอนไหนบอกฉันด้วยแอร์ละกันฉันจะได้ไม่เป็นหอวง หรือคิดว่าคุณจะนอกใจฉันเหมือนเพื่อนคนอื่นที่เคยเจอที่เขาพูดพูดกัน ชอช้าง มองสาวสาวและบอกว่าวันนี้ สาวสาวตัดยอทอ ต่อไปว่าเดี๋ยวฉันมาที่ร้านหรือยังไงก็ได้แล้วแต่ สาวสาวมองเพื่อนสาวและบอกขอบใจเพื่อนมากนะที่ยอมให้แฟนไปดูดอกไม้ที่สวนฉัน แต่ถ้ามารดน้ำสวนได้จะดีมากเลยนะเพื่อน ยอหญิง เออ เธอคิดว่ามันจะไปรดน้ำให้เหรอ ชอช้าง ไปซิถ้าคุณไม่ว่าอะไรเสียเวลาไม่มากคงไม่เท่าไหร่มั้ง ยอหญิง แหมทำอย่างสวนมันเล็กๆน่ะ จุด กว่าจะรดน้ำมันเสร็จไม่ต้องนอนพอดีนะคุณ ชอช้าง และสาวสาวมองกันแล้วยิ้มให้กัน ยอหญิง เอาแล้วเมื่อกี้ว่าไงนะ ชอช้าง เปล่าผมลืมและขอบคุณคุณมากนะที่เป็นห่วงผมผมไม่นอกลู่นอกทางแน่นอนผมไปแค่ที่สวนของเพื่อนคุณแค่นั้น ผมไม่ไปทำอะไรไม่ดีที่อื่นหรอกสัญญา ยอหญิง ถ้าคุณพูดแบบนั้นฉันก็โล่งใจและไม่ไข่คุณจะเข้าไปทำอะไรมันนะฉันกลัวคุณจริง ๆ เลย สาวสาว เออฉันก็อ่อยๆพูดหวานหวานกับทุกคนแหละเธอก็รู้นี่ ยอหญิง เออฉันจะได้อุ่นใจที่แฟนฉันมันเข้ากับเพื่อนฉันได้